อ๋อ ใส่หลาไปใส่วะ โทรหาก่อนนะมันคือบ่ทันมาบ้านมาเฮือน
อุ๊ยสดสับเขา พ่อนี่นะ ฮัลโหลครับพ่อ
ฮัลโหลตูน อยู่ไสนี่
เล่นลูกบอลกับหมู่อยู่ครับ
บ่จักหน่อยก็กลับบ้านเด้อ จะอยู่ค่ำไหน
จักหน่อยจังสิเมือดอกครับแค่นี้ละ อืม ฉันสวยฉันเลอะ ฉันสวยในหมู่บ้านนี้
โอ้ยหนาวหนาวหนาว โอ้ยอารมณ์กระตกโอ้ย ตาย แต่ทุกคนบ่เห็นบ่ดีอายคนนี้ โอ้เฮ็ดเวียกมาเมื่อยตูนไปเอาน้ำส้มมาให้พ่อกินเร็วๆพ่อเมื่อยแฮงนี่ร้อน
อืมน้ำส้ม
พ่อว่าให้เอาน้ำส้มมาเด้
ก็นี่เดน้ำนี่กระสมเป็น น้ำส้ม
น้ำส้มมันบ่แม่นน้ำส้มแนวนี้ น้ำส้มที่มันสมมันปนกันเรียบร้อยน่ะนะที่เขาเฮ็ดขายน่ะคือเขาเฮ็ดขายเฮ็ดเป็นอยู่
อ๋อเข้าใจละ
เข้าใจอยู่บ่โอ้ยว่าให้เอาน้ำส้มก็เอาน้ำผสมมาเว้ย อ้าวเฮ็ดหยังล่ะบัด
ก็น้ำส้ม
น้ำส้มเฮ็ด
พ่อบอกว่าอย่างว่าหันน้ำส้ม
น้ำส้มที่มันสมกันน่ะ
อืมกระสมกันแหละนี่ อืม
มันบ่แม่นน้ำส้มเองแนวนี้ โอ้ย น้ำส้มในตู้เย็นพุ่นแหมที่เขาซื้อมาขายนั่นพอซื้อมาไว้แล้ว บ่แม่นน้ำส้มจังซี่เด้อย่างนี้ โอ้ย วันหยุดเสาร์อาทิตย์พ่อแม่เฮ็ดเวียกเมื่อยก็ไคอยู่มีลูกชายสองคน บักอ้ายก็บ่มาเห็นหน้าจักเทื่อเว้ย ไคอยู่มีลูกชายหล้าอยู่เป็นหมู่พอได้หยอกได้หยัง
อหย่างนี่ ตาเป็นผู้หญิงไป
เอ้า
พ่อว่าผิดหรือเปล่า
บ่แม่น กูว่ากูได้ลูกชายบ่แม่นตัวนี้ สิทำกลายพันธุ์แนวใดอีก หลาเป็นลูกชายเด้
อย่ามาจับล่ะพ่อว่าผิด
หลาเป็นหยังซั่น
ตาเป็นผู้หญิง
เอ้ากูว่ากูได้ลูกชายบ่แม่นตัวนี้ มากลายพันธุ์ น้องๆเช็คบิลด้วยครับ เอ่อไม่ต้องทอนนะ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องทอน
น้องน้องน้องเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ติบติบ พี่ให้ติบ
ขอบคุณค่ะ เออเออเดี๋ยวน้องน้องเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ได้เลย
สิมานั่งหยังล่ะอยู่นี่คือบ่ไปหาตัดแต่งสวนให้ข้อยแหน่พู้น ตัดแต่งให้แหน่
โอ้เศร้าเมื่อยเนี่ยก็บ่ได้เว้ย
เฮ็ดหยังล่ะเฒ่าบัดนี้
เนี่ยว่าตัดแต่งสวนหน้าบ้าน กำลังตัดอยู่นี่
เอาจะตัดแต่งจั่งซี้ซั้นบ่ เทิงกรรไกรเทิงหวีบัดนี้
เคยเห็นอยู่บ่เขาเล่นในโทรศัพท์ครับ มัด ถือเอานี่ถือถือถือ อ่าก็มัด
มันแห้งๆเลยบ่
มัดแบบแห้งๆด้วย แบบแน่นเลยตัวนี้ <laughs> เอาพ่อปิดวันนี้ เนี่ย ดูปิดขึ้นมาทั้งเทิงอีกเนี่ย
ฮะ มือไผ
<laughs> มือก็มือพ่อนี่นะเปิดเบิ่งนี่
มือพ่อ
มัดไว้อยู่ดีๆเลย งงวะ ได้จังไหนวะ
อีหยัง
พอแล้วแก้วันนี้แก้ มัดแน่นบ่เลย บอกได้จังไหนวะ
อีหยังของพ่อวะ
โอ้เคยเห็นแต่เขาเล่นในโทรศัพท์งงวะ
งงอีหลี
เออ
พ่อพ่อขอเงินแหน่
เนี่ยขอเงินไปยัง
สิไปซื้อประทัดในเมือง
โอ้ เอาจักบาท
ร้อยหนึ่ง
หน่อยพ่อก็สิมีเงิน <laughs> น้อยๆพ่อมีเบิดตัวเบิดตนพ่อมีแบ่งพันใบเดียวนี่
เราบ่มี
เราบ่มีพ่อบาทเลยบ่
แม่เราบ่มีจักบาทเลย
จังไดเนาะบัดสิมีเงินหน่อยให้พ่อมีแบ่งพันแบ่งเดียวเอาร้อยหนึ่งบ่
อืมอร่อยหนึ่ง
อ๋อคือมีแบ่งพันแบ่งเดียวคือบ่มีแบ่งหน่อยเนาะเบิดตัวเบิดตนพอมีซ้ำนี่เด้
เอามาเอามาบ่อยากดอกทอนอะ
เนี่ย ปานนั้นมันว่าบ่มีเงินมัน อิหยัง เงินทอนบ่นี่ โอ้มันหลายกูกูตัวนี้ถือตัวอีก
อืม
<laughs> ถือตัวอีกแล้ว
พ่ออยากกินไข่ดาว
อยากกินไข่ดาว
แม่น
เออเดี๋ยวพ่อทอดให้เป็นนั่งทาก็ได้ อยากมันก็อยากไข่ดาว ทอดไข่ธรรมดาก็บ่อยากอยากไข่ดาว ทอดแล้วก็ต้องมาปาดเป็นรูปดาวไปให้อีกโอ้ย
ดาวบอกไข่ดาว
แล้วนี่ดิไข่ดาวพ่อก็เฮ็ดเป็นรูปดาว
ไข่เจียวเด้
พ่อก็มาเฮ็ดเป็นรูปดาวให้ไงเอ้าสิเฮ็ดแนวใดซั่นไข่ดาวพ่อก็เคยเฮ็ดจังซี่ ยังสิได้
เอาเฒ่าเห็นว่าจะไปหาหมอมาใส่ละยา คือบ่เห็นเอามาหยอดมาหยัง
ไปหยอดจังไหนไป นั่งรับยาแล้วเอิ่นไปเอาว่านายสันติ รับยาช่องเจ็ดว่าซั่น ไอ้สิขี่รถไปหัวมันไปช่องเจ็ดยุงที่ไกลมาแม่งเหือนดู
เป็นจั่งใด โอ้ยเฒ่าเอ้ย จะฟังดีอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เขาว่าสันติรับยาช่องเจ็ดว่าซั่น
โอ้ก็เลยสิไปช่องเจ็ดพุ่น
บ่ไปแม่นแล้วก็มาเลยที่บ่บ่หยอดตาหัวมันติ
โอ้
อยู่ไกลมันไปสิไปรับหัวมัน
มันแม่น
อีหยังซั่น
เขาให้ไปรับยาอยู่ช่องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เขาให้จะไปรับอยู่ช่องเจ็ดบ่ให้ไปรับอยู่ช่องเจ็ดสี
โอ้ก็จักแล้วก็ว่า
โอ้ยเฒ่าเอ้ย
ว่าช่องเจ็ดมันก็ คือสิบังเอิญแท้ซั่นดอก
ก็ว่าอยู
คือไปรับไกล่แท้ก็ว่าอยู่
คือบ่มียามา
โอ้โหสวยงามมากครับดูนี่ หนุ่มอุบลคนหัวใสครับ วันนี้จะปิดเกมไม้เดียวจบเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าครับลองดูครับ เรียบร้อยครับโอ้โห สวยงามมาก วานไม้เดียวจบครับ ดูวันนี้ ไม้เดียวจบเหมือนเมื่อวานหรือเปล่า นี้ ติดชิ่งนิดหน่อยครับแทงยากหน่อย เรียบร้อยอีกเหมือนเดิมครับโอ้โหเก่งมากเก่งมาก ดูสิครับเหลือดำแล้วครับดำลูกสุดท้ายแล้วครับดูลายให้ดีๆครับลูกสุดท้ายแล้วลงนี้คือปิดเกมเลยครับ เรียบร้อยครับโอ้โหไม่เหลือครับโอ้โหสุดยอดเลยครับหนุ่มอุบลคนหัวใส สวัสดีครับวันนี้มาพบกับหนุ่มอุบลคนหัวใสอีกวันหนึ่งครับ อยู่ว่างๆก็ซ้อมสนุกเกอร์คนเดียวครับ เรียบร้อยโอ้โหยังแม่นเหมือนเดิมเลยครับ เวลาซ้อมอยู่คนเดียวนี่แม่นมากครับแต่ว่าเวลาลงแข่งไม่รู้จะแม่นแบบนี้หรือเปล่านะ ช่วงนี้ต้องซ้อมหนักหน่อยครับมี คิวต้องลงแข่งระดับตำบลครับอีก สองสาม วันเนี่ยครับ เรียบร้อยครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ
เฒ่าๆไม้จิ้มฟันเฮาเบิดแล้วบ่
ว่าอยู่หันตัวละบ่มีบ่เบิ่งอยู่หลังแก้วนั่น เออนั่นล่ะอ้ายล้างไว้เมื่อวานนี่มันใส่แล้ว
อีหลีบ่ เฮ็ดจั่งซี้ก็เฮ็ดเป็น เอ้า
เฒ่าเฒ่าจะใส่เสื้อผิดทางได้นั่นมาปีนไหม โอ้หลงหลงลืมลืมเว้ย มื้อก่อนก็เอาเสื้อผัวมาใส่ เบิ่งข่อยนะบ่เคยหลงเอาเสื้อเมียเสื้อหยังมาใส่จักเทื่อเปลี่ยนทางใหม่คนสิหัวขวนนั่นโอ้ยเนาะ ติมติมไปเอากามาต้มน้ำร้อนให้พ่อแหน่พ่อสิกินกาแฟ เอ้าอุ้มไก่มาหยังอะติม พ่อให้ไปเอากามาต้มน้ำร้อน กาจับบ่ได้ ก็เลยเอาไก่มาแทน พ่อสิต้มน้ำร้อนนะพ่อสิเอากามาต้มน้ำร้อนบ่แม่นหมายถึงว่าเอากาแนวนั้นโอ้ยเนาะ ฮัลโหลสวัสดีครับ เอ่อพอดีผมสั่งของไปนะครับ ของมันได้ไม่ ไม่ไม่เหมือนที่สั่งมานะครับ อืมพอดี ผมสั่งวิกผมไปนะครับ เอ่อมันมันได้ยังก่อนเขาส่งยังก่อนมาให้
เอ้า มีแต่หวีเลยเขาส่งมาให้ บ่มีเลยนี่
อ๋อพอดีของที่ส่งมา มันมันเป็นหวีนะครับพอดีผมสั่งวิกวิกผมนะครับแต่ส่งหวีมาให้ผมนะครับ อ๋อครับ ครับครับเปลี่ยนให้หน่อยครับส่งมาให้ใหม่หน่อยครับ ครับครับครับสวัสดีครับ
เฒ่าๆไปเก็บบักกะถินแก่มาให้แหน่อยู่พู้น สิกินกับตำบักหุ่งนี่
แต่ละมื้อละเว็นก็มีแต่ใช้ไว้เมียนี่ เอานี่มาแล้วกฐินแก่ แก่บ่บาด
โอ้ย มันก็แก่โพด มันคือสิกินได้แบบนี้หือ
ม่วนเขียวก็มีอยู่แล้วว่าตัวนี้มันแก่ก็เลยเอามา
โอ้ย เจ้าก็ได้เนาะเฒ่าเอ้ย ไปเก็บมาใหม่
เท้าเท้าเอา เนี่ยเอามาเช็ดมาล้างเอาเนี่ยนี่มันมีแต่ขนหมานี่อันตะแคนี่สงสัยมันขึ้นมานอนตะแคนี่ อ้าวเอาน้ำมาสาดใส่หยังเราเปียกก้นเบิดละเนี่ย
หันมาให้ทำความสะอาดก็เอาน้ำมาสาดใส่แล้วทีนี้ เฮ็ดจั่งใดซั้น
ทำความสะอาด เอาน้ำมาสาดใส่นี่นะ โอ้ย
เฒ่าเฒ่าปุ๋ยหมากอันที่เอาไปใส่บักหุ่งกับบักนาวลูกดกดีดีได้ มันเหลืออยู่สองถ้วยนั่นข้อยเอาไปให้งัวกินน่ะมันห่าลูกมันดกคืออันบักหุ่งกับบักนาวหั่นนะ
หึเจ้าเอาปุ๋ยไปให้งัวกินแล้วนะ โอ้ยตายแล้วเด้องัวกูบาดนี่ งัวมันบ่แม่นต้นไม้เจ้าก็ได้เนาะโอ้ย
เฒ่าเฒ่าไปเอากล้วยมาให้แหน่สิเฮ็ดกล้วยบวชชีให้กิน
เอานี่เอามาแล้วนี่
จะเอามาเฮ็ดหยังล่ะผ้าขาวบัดนี้
เอาก็หังว่ากล้วยบวชชีก็เอากล้วยกับผ้าขาวมาให้มันบวช
มันบ่แม่นจั่งซั้นเฒ่าเอ้ย เอาแต่กล้วยมาข้อยสิเฮ็ดกล้วยบวชชีให้กินบ่ต้องเอาผ้าขาวมา
โอ้ยจักแล้วเนาะก็ว่ามันกล้วยบวชชีก็เอาผ้าขาวมานำตัวเนาะ
เบิ่งงัวท่าข้อยเด้อคราวหนึ่งเบิ่งงัวให้คือนอนกวยอูต้นเตนต้นเตนอยู่น้อบัดนี้
ถ่ายรูปงัว มานั่งเบิ่งอยู่อูมันจังอยู่ไกล
โอ้ยเฒ่าเอ้ยเฒ่าโอ้ ไปหาบอนมาต้มให้หมูแหน่ข้อยดังไฟไว้แล้วนี่ไปหามาอีก
ไปโดนอยู่หั่นไปเห็นเด็กน้อยมันเล่นอยู่หั่นก็เลยญาติมันมานี่
โอ้ย มันบ่แม่นบอนแบบนี้เฒ่าเอ้ยไปไปไป
เมียจ่มว่ามัน มืดตอนกลางคืน ก็เลยเอาบักฮงมาแขวนให้ซะ มื้อใดก็จ่มว่าแต่มืดแต่มืดอยู่ เอาบักฮงมาแขวนไว้ให้ เหลือหนึ่งแต้มแล้ว
สิไปไสล่ะคือพายยามคือแถวบ้านนี่
ไป
ไปกับ
โอ้ยว่าสิไปขายสมุนไพรปลูกผม ไอ้มานี่เขาว่ามันดีนี่เลยสิไปรอขายค่ามันได้ขายซั่นดอก
โอ้ย เอาตัวเองให้มันรอดซะเกิน
โอ้ยไข่ตัวบ่ทันไปรุดอยู่อั่นหม้องสิไปขายให้ลูกค้าลูกค้าเห็นเขาเลยสิบ่ซื้อเดะนี่ หมวกบ่แน่น
เอาพ่อเอาหมวกหลานมาใส่เหล็กหยังหลานหาบักโดนหนึ่ง
ให้พอมาใส่หลินซื้อ
เอามาสิไปเก็บ
เบิดอีหลี
แล้วเบิด
อืม เฮ็ดจั่งใดล่ะบัด
ได้หลายบ่จูนมาเบิ่งมัน มันได้หลายบ่นี่
อืมบ่ได้เลย
สิหายละ
แบตเบิด
โอ้ Good morning how are you
เอาเว้ากับไผก็อย่ายิน
ฝรั่งนี่นี่
เอา
คือเว้าภาษาไทยมันสิฟังคุยกันหูเรื่องบ่นี่ฝรั่งนี่นี่ก็ต้องเว้าภาษาอังกฤษล่ะเนาะ
โอ้ยเฒ่าด็อกเตอร์ใหญ่
โอ้ยสิกินบักมังคุด
เอ้าเขากินแบบนั้นบ่
อันตัวจักมันแก่นนี่เฮ็ดจังได๋ก็บ่ ดีกว่าบ่เกลือนี่
มันเขาบีบเอาบ่โอ้ยตาย
โอ้ยมันถือหน่วยกระดัน หน่วยเน่า
เจ้ากามหยังล่ะเฒ่า
ฟังเทศดิ
ไผละเทศให้เจ้าฟังอยู่นี่
นั่นดิ มะเขือเทศ
โอ้ย บักเขือกะเทศให้เจ้าฟังเนาะเฒ่าเอ้ย